โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงส่งงานของรถ Toyota Camry นะฮะ ตอนเมื่อกี้เสียงหายไปนะครับตอนนี้เสียงกลับมาแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ณตอนนี้นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับสำหรับรถ Toyota Camry สีดำคันนี้ก็เป็นสีดำปีเลยนะสีดำไม่ได้เป็นผลึกม่วงเหมือนคันก่อนๆที่เราเคยทำก็จะบอกว่าก่อนหน้านี้คันนี้ถ้าท่านได้เห็นในคลิปก่อนที่เราจะมาเคลือบเนี่ยท่านจะเห็นว่ารถคันนี้จะมีรอยอยู่เยอะมากนะครับรอยจากการใช้งานนะครับจากการเช็ดถูขัดสีซึ่งตอนนี้รีมูฟไปหมดแล้วเพราะว่าเราเตรียมผิวเราขัดให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ออกมาได้ขั้นนี้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าให้คุณได้ดูกันเนี่ยชัดๆนะครับการตรวจงานแบบกลางแดดกลางแจ้งอย่างนี้นะฮะมีประโยชน์มากๆเลยกับรถสีดำอย่างนี้นะครับหลายๆคนที่ได้ดูนะฮะก็จะ เห็นเลยว่าเราส่งงานให้ลูกค้าได้ดูส่งงานให้หลายๆคนได้เห็นด้วยว่ากระบวนการทำงานของผมนะจะวนอยู่อย่างเงี้ย เป็นอะไรที่ชัดเจนที่สุดนะครับเพื่อให้ท่านลูกค้าและให้กับทุกคนได้เห็นพร้อมๆกันนะครับว่างานของผมน่ะ เวลาก่อนส่งงานหลังส่งงาน แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดทำอะไรบ้างนะครับขั้นตอนหลังก่อนทำขั้นตอนหลังการทำผลของงานที่ออกมาทุกคนเห็นภาพชัดเจนนะครับอันนี้ภาพเนี่ยชัดเจนในระดับ High Definition เลยถ้าตัว Facebook หรือว่าตัวเน็ตของท่านแรงนะครับเราเห็นถึงผลึกเมทัลลิกเลยเห็นไหม โอเคไหมอย่างนี้เงางามสะใจ วัยรุ่น มากๆเลยฮะสำหรับคันนี้นะจะบอกว่าใช้เวลาในการทำประมาณ3วันนะคันนี้ก็ค่อนข้างนานเพราะว่าก่อนหน้านี้จะมีรอยในการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ก่อนจะเคลียร์ก่อนจะได้เคลือบเนี่ยเคลียร์ผิวไปประมาณวันหนึ่งรอยยืดอีกวันหนึ่งแล้วก็มีการซ่อมงานในส่วนของรอยขี้นกอีกนะครับอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงซึ่งก่อนจะเคลือบเนี่ยใช้เวลากันค่อนข้างนานนะแล้วตอนนี้พามาดูกลางแดดจ้าๆอย่างนี้นะสะใจ สะใจจริงๆนะครับเพื่อให้เห็นถึงผลงานที่ชัดเจนนะครับทำให้งานทุกงานเนี่ยออกมาได้สมบูรณ์แบบนะครับเพราะนั้นผมจะตรวจงานกันค่อนข้างหลายรอบยิ่งรถที่มีอุปสรรคในการทำงานจะบอกว่ารถใหม่ป้ายแดงไม่จำเป็นต้องทำงานเวลาเท่ากันนะครับรถสีเหมือนกันไม่จำเป็นต้องทำงานเท่ากันนะครับตามขึ้นอยู่กับสภาพที่มาบอกว่าขึ้นอยู่กับสภาพที่มาคันนี้สภาพที่มาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแต่ไม่ ไม่มีอุปสรรคกับเราแน่นอนเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับขั้นตอนในกระบวนการทำพื้นฐานแน่นรถออกมายังไงก็สวยนะครับอย่างที่เห็นตอนนี้สภาพก่อนมากับตอนหลังมาตอนนี้ผมเชื่อว่าลูกค้าอาจจะจำรถตัวเองไม่ได้ลูกค้าอาจจะบอกว่ารถออกมาจากศูนย์ใหม่ๆนะครับแน่นอนครับเราไปแลกกับศูนย์มานะครับแต่หลายคนคงไม่รู้นะฮะผู้เล่นนะครับผมไม่ได้เอาไปแลกมานะครับผมทำให้รถ ใหม่กว่าเดิมนะถ้าออกมาจากศูนย์แล้วมาเคลือบก็ใหม่ก็ละเงาอ่ะตอนที่อยู่ในศูนย์ด้วยนะฮะอันนี้ไม่ได้โม้นะพูดจริงๆพูดจากใจพูดแบบไม่คิดนะครับแล้วของมันดีอยู่จริงจริงนะฮะสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวเราอีกสักครู่หนึ่งจะพาเข้าไปอบเข้าไปในห้องนะครับเพื่อจะได้เห็นว่างานออกมาเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูกันข้างในเล็กน้อย ขออนุญาตขับนะครับเพื่อที่จะได้เก็บรถเข้าไปข้างในนะครับ สักครู่นะครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการขับรถเข้าห้องนะฮะเหมือนเดิมนะครับ สำหรับใครที่ ดูอยู่ในตอนนี้เรากำลังขับรถเก็บเข้าไปในห้องนะ ในห้อง เบอร์ สตูดิโอ2ห้องสตูดิโอ2นี่ ขออนุญาตนะแป๊บนึงปิดเพลงก่อน ปิดไงอ่ะ โอเค ห้องสตูดิโอ2นะครับ จะเป็นห้องที่มีฝุ่นน้อยที่สุดเป็นห้องที่ผมพยายาม จะมาส่งห้องนี้เยอะๆเพราะว่า เวลาส่งงานลูกค้าเนี่ยทุกคนก็ไม่อยากให้เห็นฝุ่นหรอกเนาะหลายๆคันนะครับ แต่ dead air นิดนึงนะ มีสมาธิมีสมาธิ อ๋อ นี่ผมก็จะพามาดูอีกมิติหนึ่งนะครับที่ผมพยายามให้เห็นนะครับผมก็จะเป็นคนขับเองด้วยแล้วก็ในส่วนของการ ขับรถนะครับแล้วก็ในส่วนข้างนอกและข้างในนะแสง เห็นได้ชัดเจนนะครับแสงจะเห็นชัดเจนมากเพราะว่า ข้างนอกข้างในเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมจะไม่ได้เปิดไฟเยอะนะ ผมขอดูงาน ระดับหนึ่งก่อนนะเห็นปะโอเคนะชัดเจนสวยงาม อยู่ข้างนอกก็อีกแบบหนึ่ง อยู่ข้างในก็เงาอีกแบบหนึ่งแต่บอกว่าเงาก็เหมือนกันนะครับซึ่งข้างในเนี่ยมันจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นหรอกนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้โอเคนะสวยงามนะ นี่ครับมุมของกล้องมุมของไฟนะครับแต่เราอยู่ที่ห้องนี้จะ มีความฟุ้งฟิ้งนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราผ่าสวนไปดูกล้องหน้าก่อนนะนี่ครับพาดูกล้องหน้านะเห็นปะสวยงามอีกแบบหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ห้องนี้นะครับก็เป็นห้องที่ส่งงานแล้วก็ห้องนี้ค่อนข้างไร้ฝุ่นนะครับถ้าจอดอยู่ข้างนอกนานๆฝุ่นก็จะเยอะนิดนึงผมก็จะเกรงใจท่านลูกค้านะเพราะรถออกมาใหม่ๆก็ไม่อยากให้มีฝุ่นเวลาส่งงานนะครับสำหรับคันนี้ต้องขอส่งงานกันตรงนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Camry นะครับเคลือบแก้วในสเต็ป Mega Ceramic Pro นะฮะภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องโดยสารล้อแม็กนะครับรวมถึง เวลาที่นานเนี่ยนานเกิดจากการเตรียมผิวนะครับเตรียมผิวนานเพราะว่ารถคันนี้เกิดการใช้งานมาระดับหนึ่งตัวผิวก็จะมีรอยเช็ดถูขัดสีสวิลโอ้เยอะพอสมควรคันนี้ถ้าอยากรู้ว่าคันนี้ สภาพตอนมาเป็นยังไงนี่แนะนำกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็จะเห็นเลยว่ากระบวนการทำงานของเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตอนเริ่มต้น มีการพักขัดด้วยนะฮะพักขัดเพื่อให้สียืดขึ้นมาแล้วก็มีก่อนหน้านั้นจะมีการล้างตอนล้างนี่จะมีละอองสีแล้วก็มียางมะตอยอยู่ด้วยนะคันนี้คือทำเต็มสเต็ปเลยทีเดียวนะครับกับรถคันนี้นะครับออกมาได้อย่างที่ท่านเห็นนะฮะน่าดูน่าชมสวยงามน่าขับขี่เลยทีเดียวสำหรับคันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เจี๊ยบนะครับที่เป็นผู้แนะนำนะครับให้พี่น้อยเนี่ยมาเคลือบแก้วกับทางเรา RPM Auto Detailing นะครับพี่เจี๊ยบนี่ก็ทำเครื่องเสียงอยู่ตรงเมืองใหม่ตรงข้ามข้างๆกับแมคโครนะฮะถ้าใครอยากได้งานฝีมือการทำเครื่องเสียงดีๆนะครับโทรมาทางผมก็ได้ message ไว้เดี๋ยวผมเอาเบอร์พี่เจี๊ยบให้นะครับแล้วก็พี่น้อยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็คงจะมารับรถแล้วนะครับพี่น้อยนี่ทำโรงงานสาหร่ายอยู่เนาะแต่ยังไม่ได้กินสาหร่ายของพี่น้อยเลยนะแต่อยากกินมากเลยนะโอเคนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยววันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะขอส่งงานความสวยงามของรถของพี่น้อยนะครับกันในเพียงเท่านี้ Toyota Camry สีดำนะฮะที่ให้ความเงางามนะครับจนใครๆก็เหลียวหลังอย่างนี้นะครับจะบอกว่าสีดำ ทำไมต้องว้าว โอเคนะวันนี้นะครับ วันนี้มิกกี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ